สูตรเมนูเย็นนะคะสำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์ชงเมนูเย็นกับเครื่องชงแคนวาสตัวนี้นะคะ เมนูแรกก็จะเริ่มที่เอสเปรสโซ่เย็น แต่ว่าเราจะดึงน้ำกาแฟมาให้ได้ สี่ ออนซ์นมผสมเทมาเลย หนึ่งจุดห้า เทน้ำกาแฟลงไปได้เลย คนน้ำกาแฟกับนมให้เข้ากันให้ละลายให้ดีก่อนนะ แล้วเราถึงจะค่อยไปใส่น้ำแข็งเอสเปรสโซ่เย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอเมริกาโน่อ่ะใช้น้ำกาแฟ สาม ออนซ์นะ สาม ออนซ์ก็มาเติมน้ำเปล่าให้ถึง หก ออนซ์เลยนะ อเมริกาโน่เย็นแบบไม่หวานเลย อเมริกาโน่เย็นเป็นเมนูคาปูชิโน่เย็น ใช้น้ำกาแฟ สาม ออนซ์นะคะ นมผสมคือเท่าเดิม หนึ่งจุดห้า เหมือนเดิม คนๆให้เข้ากัน เราก็ตักใส่ไปด้านบนเลยคาปูชิโน่มีฟอง top หน้าข้างบน เมนูลาเต้เย็นแล้วเราจะมาทำกาแฟ เราจะดึงน้ำกาแฟมาแค่ สอง ออนซ์นะคะ สูตรลาเต้เย็นคือใส่นมผสม หนึ่งจุดห้า ก็คือ หนึ่ง ออนซ์ครึ่งเท่าเดิม เดี๋ยวเราจะใส่นมสดหรือว่านมจืดนั่นเอง ใส่ไปประมาณ สอง ออนซ์ครึ่งคนให้เข้ากัน ลาเต้เย็น มอคค่าเย็น มอคค่าเย็นเนี่ยเราจะดึงน้ำกาแฟมา สาม ออนซ์นะ อ่ะ นมผสม ศูนย์จุดห้า โกโก้ผสม หนึ่งจุดห้า คนให้ละลายก่อน นมกับกาแฟ แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งได้เลย top หน้าด้วยนมสดให้มันเยอะเกิน เสร็จแล้วก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลย แค่นี้เสร็จแล้ว